สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหน่อยนะครับ ดูเหมือนจะตึงเครียดขึ้นมาอีกแล้ว มีการปะทะกัน
ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างน่ากังวลเลยทีเดียวค่ะ มีข้อมูลเข้ามาหลายทางทั้งข่าว ทั้งคลิป แล้วก็มีคนในพื้นที่ออกมาประกาศด้วย
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กระทบกับชาวบ้านยังไง แล้วก็มีการช่วยเหลืออะไรกันบ้าง โดยเฉพาะที่บุรีรัมย์เนี่ยน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ เริ่มจากตรงชายแดนก่อนนะคะ คือมีรายงานการปะทะกันค่อนข้างหนักเลยค่ะ หลายจุดด้วย
หลายจุดนี่คือตรงไหนบ้างครับ พอจะระบุได้ไหมครับ
ตามข้อมูลจากฝั่งไทยนะคะ เขาระบุว่ามีประมาณ 6 พื้นที่ อย่างเช่นแถวแถวปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ช่องบก เขาพระวิหาร ช่องอานอม้า แล้วก็ช่องจอมค่ะ ก็คือเป็นแนวยาวเลย
กระจายกันไป แล้วต้นตอของการปะทะครั้งนี้ล่ะครับ แต่ละฝ่ายว่ายังไงบ้าง
คือประเด็นนี้ข้อมูลยังค่อนข้างสับสนนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็ชี้แจงกันไป
ครับ ฝ่ายไทยเนี่ยบอกว่าทางกัมพูชาเริ่มก่อน โดยการยิงจรวด BM-21 เข้ามาในฝั่งไทยก่อนค่ะ แถวสุรินทร์
อ๋อ BM21 นี่คือจรวดที่ยิงได้ทีละเยอะๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นแบบหลายลำกล้อง ทางไทยก็เลยบอกว่าจำเป็นต้องตอบโต้ ก็เลยส่ง F-16 เข้าไปโจมตีเป้าหมายทางทหารในฝั่งกัมพูชา
ในขณะที่ทางกัมพูชาเขาก็บอกอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ทางกัมพูชาก็ให้ข่าวกับสื่อต่างประเทศนะคะ บอกว่าไทยเนี่ยรุกรานก่อน แล้วที่เขายิงตอบโต้มาเป็นการป้องกันตนเอง
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ยังต้องรอความชัดเจนว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงกันแน่ แต่ที่น่าห่วงมากๆเลยคือผลกระทบต่อชาวบ้าน
อันนี้หนักเลยค่ะ มีรายงานผู้เสียชีวิต บาดเจ็บ ทั้งทหารและก็พลเรือนทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งไทยเรานี่มีพลเรือนเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 2 คนนะคะ บาดเจ็บอีกเป็น10 คนเลย
โอ้โห
ที่น่าเศร้าคือมีเด็กรวมอยู่ด้วยค่ะ เด็ก 5 ขวบที่อกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์โดนลูกหลงไปด้วย
ฟังแล้วสลดใจจริงๆนะครับเนี่ย แล้วยังไงต่อครับ มีรายงานว่าโรงพยาบาลก็โดนด้วยเหรอครับ
อีกแล้วก็ต้องมีการอพยพคนจำนวนมาก
มากนี่คือประมาณเท่าไหร่ครับ พอจะมีตัวเลขไหมคะ
ตัวเลขจากฝั่งไทยประเมินไว้นะครับ อาจจะสูงถึงเกือบ 40,000 คนเลยครับ จากประมาณ 86 หมู่บ้านตามแนวชายแดน
40,000 คน เยอะมากนะครับเนี่ย
ครับ เป็นการอพยพครั้งใหญ่เลย แล้วมันก็กระทบไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะครับ มีการเรียกทูตกลับลดระดับความสัมพันธ์ทางทูตกันไปแล้ว
สถานการณ์ดูตึงเครียดทั้งหน้างานและระดับนโยบายเลยนะครับ มีการวิเคราะห์เบื้องหลังอะไรไหมครับว่าทำไมถึงกลับมารุนแรงตอนนี้
ก็มีบางแหล่งข่าววิเคราะห์นะครับว่าอาจจะเกี่ยวกับการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ หรืออาจจะมีความสัมพันธ์ระดับผู้นำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ก็ยังเป็นแค่การวิเคราะห์นะครับ
ครับ เข้าใจครับทีนี้ท่ามกลางเรื่องเครียดๆเหล่านี้เนี่ยเราเห็นภาพการช่วยเหลือที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะที่บุรีรัมย์เรื่องการเปิดสนามช้างนี่เป็นยังไงครับ
อ๋อค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือคุณเนวินชิดชอบ เขาประกาศผ่านเพจลุงเนวินเลยนะคะว่า จะเปิดสนามช้าง International Circuit เนี่ยให้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว
เปิดสนามแข่งรถเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เปิดให้ชาวบุรีรัมย์ที่บ้านอยู่แล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย เข้าไปพักได้ฟรีเลย พร้อมกับข้อความว่าคนไทยไม่ทิ้งกันด้วยค่ะ
แล้วคนตอบรับยังไงบ้างครับ พอประกาศไปแล้ว
ตอบรับเร็วมากค่ะ พอประกาศปุ๊บ คนก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่สนามกันเลย มีรายงานว่าตอนนี้น่าจะรองรับผู้อพยพไปแล้ว 8,000 กว่าคนนะคะ
8,000 คน
ค่ะ ส่วนใหญ่มาจาก 4 ตำบลในอำเภอบ้านกรวด ซึ่งเป็นพื้นที่ที่โดนผลกระทบจากการยิงปืนใหญ่ BM21 ที่ว่านะคะ มีข่าวว่าตกใกล้ๆโรงพยาบาลบ้านกรวดด้วย
โห สถานการณ์ตรงนั้นก็หนักจริง ๆ สินะครับ แต่การใช้สนามช้างก็น่าจะเป็นทางออกที่ดี เพราะพื้นที่กว้างขวาง แล้วก็น่าจะพร้อมเรื่องสาธารณูปโภค ความปลอดภัยต่าง
ใช่เลยค่ะ ตัวสนามเองมีความพร้อมสูงมาก ทั้งพื้นที่กว้าง ห้องน้ำห้องท่า ระบบต่างๆ แล้วก็มีการจัดเตรียมอาหารน้ำดื่มให้ฟรีด้วยนะคะ
ๆ ครับ
คุณนวินยังบอกอีกว่าถ้าพื้นที่ในสนามไม่พอเนี่ย ก็พร้อมจะประสานงานเปิดวัด เปิดโรงเรียนใกล้ๆเพิ่มเติมอีก
เรียกว่าเตรียมพร้อมรับมือเต็มที่เลย แล้วนอกจากการเปิดสนามช้างมีความช่วยเหลืออื่น ๆ อีกไหมครับในพื้นที่
มีค่ะ ก็เห็นหลายส่วนก็มาช่วยกัน อย่างคุณไตรศุลีไตรสรณกุลก็โพสต์ให้ความช่วยเหลือเรื่องรถยนต์สำหรับอพยพ ให้ชาวกันทรลักษ์ แล้วก็แจ้งว่ามีรีสอร์ทในพื้นที่พร้อมจะเปิดรับผู้อพยพด้วยเหมือนกัน
อ๋อครับครับ
แล้วก็ทางคณะสงฆ์เองก็เข้ามาช่วยค่ะ เจ้าคณะอำเภอเมืองบุรีรัมย์ท่านก็ขอความร่วมมือวัดต่างๆ เลย ให้ช่วยกันเตรียมพวกเครื่องนอน อาหาร น้ำดื่ม ของใช้จำเป็นต่างๆ ส่งไปช่วยที่ศูนย์อพยพ
ที่สนามช้างแล้วก็มีอีกที่หนึ่งคือที่อสใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่สนามช้างกับที่กองร้อยอสบร และก็ยังให้วัดต่างๆ เตรียมพื้นที่รองรับพระภิกษุสามเณรที่อาจจะได้รับผลกระทบจากชายแดนด้วยครับ สรุปก็คือสถานการณ์ชายแดนตอนนี้อย่างรุนแรงมาก ผลกระทบต่อชาวบ้านนี่หนักหนาจริง ๆทำให้ต้องอพยพกันเยอะมาก แต่ในขณะเดียวกันที่บุรีรัมย์เราก็เห็นภาพการช่วยเหลือที่ รวดเร็วแล้วก็เป็นรูปธรรมมากๆจากหลายๆ ส่วน โดยเฉพาะการใช้สนามแข่งรถระดับโลก มาเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวขนาดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นภาพที่ น่าสนใจนะคะ พอมองคู่กันไป คือด้านหนึ่ง ความขัดแย้งระดับประเทศ การทูตดูเหมือนจะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ตามข่าวที่เราเห็น
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งในระดับพื้นที่ชุมชนคนในท้องถิ่น กลับลุกขึ้นมาช่วยเหลือดูแลกันเองได้อย่างรวดเร็วมาก มันอาจจะสะท้อนให้เห็นถึง ความเข้มแข็งของเครือข่ายในพื้นที่ หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของลำดับความสำคัญที่คนในพื้นที่เขามองว่าเรื่องด่วนกว่าเรื่องการเมืองใหญ่ ๆ ก็ได้นะคะ เป็นอีกมิติที่น่าคิดเหมือนกัน